ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปที่ปปสภาคห้าครับจัดโครงการสัมมนาสื่อมวลชนสร้างการรับรู้แนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติดสู่ประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนที่จังหวัดเชียงรายครับ พลโทนฤทธิ์ถาวรวงศ์แม่ทัพน้อยที่สามในฐานะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือหรือนบยสสามห้าเปิดโครงการสัมมนาสื่อมวลชนเพื่อสร้างการรับรู้การดำเนินงานด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนโดยมีผู้แทนจากประชาสัมพันธ์จังหวัดผู้แทนจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนตลอดจนสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านสื่อสารมวลชนและประชาสัมพันธ์อีกห้าสิบคนเข้าร่วมโครงการครับ
การจัดโครงการในครั้งนี้เพื่อให้สื่อมวลชนได้มีความรู้ความเข้าใจในนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกฎหมายยาเสพติดและผลการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอีกทั้งยังเป็นการบูรณาการช่องทางต่างๆในการสื่อสารลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดจากการติดตามสถานการณ์ด้านการข่าวพบว่ามียาเสพติดที่รอการนำเข้ามากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านเม็ดไอซ์ สองพัน กิโลกรัมซึ่งเป็นโจทย์ที่หน่วยงานด้านการสกัดกั้นต้องดำเนินการปราบปรามอย่างต่อเนื่องทั้งนี้จะได้นำผู้เข้าร่วมสัมมนาเดินทางไปศึกษาดูงานหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตเชียงรายอำเภอเชียงแสนและด่านศุลกากรแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพื่อให้เห็นภาพของการดำเนินงานในการสกัดกั้นยาเสพติดและเคมีภัณฑ์ตามแนวชายแดนได้อย่างชัดเจนมากขึ้น